หลักหมื่นอ่ะคันนี้เปิดหลักหมื่นนะครับบอกเลยว่าถูกโคตรแสนกลางๆคันนี้30,000แค่นั้นแหละอันนี้ก็หลักหมื่นครับเปิดอยู่หลักหมื่นนะครับโอ้90,000
โอ้ หายไปได้10,000
90,000เปิดอยู่แสนกว่าบาทนะครับแสนกว่าบาทอันนี้เปิดอยู่140,000สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่เพจสยามอินเตอร์การประมูลครับง่ายๆ
สวัสดีจ้า ครับ ครับพี่ให้ก็ประมูลได้ครับพี่
ใครๆก็ประมูลได้นะครับแล้วก็สวัสดีลูกค้าทาง
สวัสดีอีกรอบหนึ่ง
ช่อง YouTube ครับแล้วก็ทาง
ครับ
Facebook อีกรอบครับ
Facebook อีกรอบครับสวัสดี
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครบสาม
วันนี้ฮะรถ700 กว่าคันครับ
ครับพี่ จ้ะ ครับ
ตรงนี้นะครับเป็นลานที่1ทั้งหมดเลยเขาบอกว่า
จ้ะ ครับ
ตากล้องเราบอกว่าวันนี้ไม่ต้องพูดอะไรเลยพี่พาลูกค้าดูรถอย่างเดียวเลย คันนี้เป็น BMW นะครับ
ครับ
X1 นะฮะตัวนี้เป็นเครื่อง
จ้ะ
1.6 นะครับเบนซิน
ครับ อุ้ยหายากนะตัวนี้ไม่ค่อยเจอนะ
รู้สึกว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะภายในจะเป็นสีดำนะครับตัวนี้ล้านเก้ากว่านะครับ
ครับ มันจะมีสีน้ำตาล
ใช่ถ้าตัวท็อปมันมีตัวท็อปด้วยเครื่อง 2.0D เป็นเครื่องดีเซลอยู่ประมาณ2.5 ล้านนะครับตัวนี้เรียกว่าตัวนี้พร้อมใช้ครับ
ใช่ครับ แค่นี้ก็พอแล้ว
Hyundai X1
BMX1 ครับพี่
BMW X1 นะฮะเนี่ยนึกว่าจะไม่เล่นแล้วนะครับ
ครับ จ้ะ
Prerunner Double Cab เกียร์
ครับ
manual คันนี้เปิดอยู่2 ปลาย
อุ้ยมือหนึ่ง700,000 กว่า
2 ปลายไม่รวม VAT ไม่รวมค่าดำเนินการแต่ไม่รู้ว่าไปจบที่เท่าไหร่นะครับอันนี้แปลงหน้ามาคือหน้านี้มันต้อง20ขึ้นนะครับแต่ว่าอันนี้เขาแปลงหน้ามานะครับเป็นปี
ครับ
2017 จริงๆมันต้องเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับตัวหน้าเก่าหน้าตัวแรก
จะไม่มี daylight ยังไม่มี daylight ขีดจ้ะ
ตัวแปลงหน้ามานะครับด้วยราคามันถึงเปิดถูกไง 200,000 กว่าบาทนะครับก็เป็นตัว Double Cab
ครับเพราะเน้นปีเพราะต้องเอาปีครับ
ใช่ Prerunner ยกสูงครับตัวนี้
ได้ตัวสูงด้วยแต่สูงแท้นะ
ใช่เขาเปลี่ยนมาหมดเลยใช่
สูงแท้เลย
แปลงหน้ามา
ครับ
ปี 2012 นะครับเครื่อง
ครับ 5
2.5 นะครับปี
จ้ะ
2012 Spark ตัว S นะครับนี่ตัว S ตัวนี้เขาจะมีกระจกไฟฟ้านะครับถ้าเป็นตัว B เนี่ยมันจะเป็นมือหมุนนะครับ
หมุนตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
หลักหมื่นอ่ะคันนี้เปิดหลักหมื่นนะครับบอกเลยว่าถูกโคตรๆนะครับ
โอ้ นี่ลูกค้าต้องมาเลยนะนี่ครับ
ใช่มิลาดปี 2012 นะครับ 2012 อ่ะ GLX นะครับ 1.2 GLX
ครับ
เปิดอยู่ 6-7 หมื่นเนี่ยหน้าร้านขายอยู่แสนปลายเห็นไหมฮะนี่ฮะ
จ้ะ
single cab ครับ Revo
อ้าวมา หัวเดี่ยวอีกแล้ว
2 คันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ
เซลด้วยได้ดีเซลด้วยนะ
2.4 J
ครับ
คันนี้เปิดอยู่แสนกลางๆ ตอนนี้รถ Ford นะครับ
ครับ
รถ Ford กับ Mazda นะครับ เป็นแบรนด์รองที่ราคาโคตรถูกเลย ชั่วโมงนี้นะครับ ผมบอกเลย คันนี้เป็นตัว
XLT มั้งเพราะว่ามีปรับปุ่ม
XLT นะครับนี่ไฟ โปรเจคเตอร์นะครับ
ครับ
ตัวนี้ 2.2 6 speed หน้าร้านขายอยู่
โอ้ย
390,000 400,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นตัว
โอ้ยมันแข็งนะเนี่ย
Double Cab นะครับ
ครับ
คันนี้เปิดอยู่ 2 ต้น 2 ต้นนะครับ คันนี้
ถ้าชอบใหญ่ๆก็มาเลย
2 ต้นต้น ยาริสนะครับ เป็นตัว E นะครับ ตัวนี้ตัว Hatchback ตัว E นะครับ คันนี้ปี 19 เนาะยาริสนะครับ หน้าร้านอยู่ 3 ต้นๆนะครับ D-Max รถกระบะหลักหมื่นนะครับตัวนี้ตัว SX นะครับ
ดูขอบผ้าดูอะไร
Spec Cab SX 2.5 นะครับ
ครับ จ้ะ
ตัวนี้น่าจะประมาณ 60,000 มั้งตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ
ไปเก็บงานเอานิดหน่อยนะครับ
ได้
ไปปรับแต่งเอานิดหน่อยนะครับ
ครับ
ตัวนี้ไม่แพง
อันนี้ก็เป็นรถแต่งมาหัวเตี้ยมาจะมี
หน้าร้านขายอยู่ประมาณสักแสนปลายๆนะครับ
แสนปลายได้
ตัวนี้แสนปลายๆปี 2007 คันนี้ 30,000 แค่นั้นแหละ แต่เปิดถูกนะฮะคันนี้ แล้วก็ตัว V-Cross นะครับ
จ้ะ นี่ขับสี่นะขับสี่
V-Cross ตัวนี้ก็เปิดอยู่ 2 กว่านะครับ บอกเลย2ปลายๆนะครับ
จ้ะ
แต่ไม่รู้จบเท่าไหร่
นี่ได้ตัว 3.0 ด้วย
ของดีราคาถูก Mazda ครับแสนต้นๆครับตัวนี้น่าจะแสนต้นๆแหละตัวนี้นะครับแสนต้น
ครับ ครับ
FC เนี่ย
ครับ
200,000ปลาย300,000ต้นนะครับเยอะ
โอ้สบายแล้ว
แล้วก็นี่หัวเดียวเป็น Vigo อันนี้เป็นเครื่อง VN นะตัวนี้ดีเซล
ได้ VN ด้วย
เปิดเท่าไหร่ อันนี้หลักหมื่น ผมบอกเลยถ้าเป็นตัวนี้หลักหมื่นหมดนะครับ บอกไปเลยปี 14 ขายอยู่ 3 ต้นจริง ๆ ด้วย
โอ้ยไป 3เลยเหรอ
เนี่ย 3 ต้น 3ต้น
อุ้ยราคาแรงมาก
ซิตี้นะครับซิตี้นี่เปิดยิ่งถูกเลยเปิดอยู่
ครับ
2 ต้นๆนะครับ ตัวนั้นนะครับ
จ้ะ
ปี 16 17 นะครับ
สีสวยนะนี่สีโรงงานเลยนะครับสีน้ำเงินเนี่ย
ใช่แล้วก็ S300 นะครับ ปีอะไรเอ่ย S300 AMG
เพิ่งล็อตเอง
อันนี้อยู่ล้านกว่าบาทไหม
ก็มีล้าน2ล้าน3
ไม่ได้นะครับล้านต้นๆนะครับ นี่ D4D เราก็มี Tiger หลักหมื่น
ครับ
อันเนี้ย
ใช่
2-3 หมื่นนะครับ หรือจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น Frontier Nissan Frontier นะครับ
ครับ
อันนี้ก็หลักหมื่นครับ เปิดอยู่หลักหมื่นนะครับหมื่นหมื่นสองหมื่นครับ ต้องคันนี้นะครับ 3.0 King Cab ครับ ปี 2003 โอ้คันนี้ปี
เกียร์อะไร
2018 อันนี้เปิดอยู่140,000หน้าร้านอยู่แล้วอยู่ 2 ปลายอยู่แล้ว ตัวนี้
เป็นคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ
นะครับ ปี
ภาพ
2018 ครับ
ตัวตีน
3.0 ออโต้นะครับ
เป็ดแม่แรง
3.0 ออโต้คู่มือ
โอ้นี้น่าจะปีใหม่
book service อยู่ครบเป็นเกียร์ออโต้นะคันนี้
ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะ
3.0 นะครับหน้าร้านขายอยู่
กว่า
750,000 750,000 800,000 นี่รู้สึกว่าจะเปิดอยู่ประมาณนี้ 4ประมาณ
พี่ต้น สีปลายได้ไหม
5 ครับลูกค้าอย่างเงี้ย
เพราะว่าได้ปีใหม่และได้เกียร์ออโต้ด้วย
ครับ ไม่แพงนะ ผมบอกเลยบอกออโต้
นี่โห
Prerunner
ตัวนี้ก็ต้องถูกกว่าหน่อยนึง
อันนี้ ก็อยู่ประมาณเลข 4 นะครับ 3 ปลายเลข 4 นะครับ
4
ตัวนี้ไม่แพงนะครับไททันตัว single cab 4 wheel
single cab
นะครับปี
ครับเครื่อง 2.4
13 คันนี้รู้หลักหมื่นอ่ะ ผมบอกเลย คันนี้เปิดหลักหมื่น
ครับ
แล้วก็นี่
BT
BT 50 โอ้90,000
หายไปได้หมื่นนึง
90,000 นี่เผลอๆมีรถอีกนะ นี่ 90,000 อ่ะ
เนี่ยเขาขับใกล้เคียงกันเลยนะ
CRV Gen 3 นี่
ใช่ครับ Gen 3 เฮ้ยแต่ตัวนี้รู้สึกว่าตัว
โอ้โห อันนี้แบบ
2.4 เปล่าได้โปรเจกต์ด้วยอ่ะ
เอ้ย สวย 24 จริงๆด้วย
2.4เปล่าโอ้ยถ้า 2.4 ก็
24 อันนี้หน้าเดิม
ถ้าได้ตัวท็อปนี่ลูกค้าไฟเลี้ยวมันไฟหน้ามันปรับตามงี้นะ
กินน้ำมันไหม
มันก็กินนะพี่ทุกคันมันก็กินหมดอะ
ใช่ถูกต้องนะฮะนี่ไม่น่าถามเลยกู กินทุกคันนะฮะกินมากกินน้อยนะครับ
สอง
22.23 ครับ อันนี้ตัว
นี่
Ford Next Gen
ตัวปัจจุบันเลยปัจจุบันนี้เลยครับที่ขายอยู่เลยนะ
ใช่ ออโต้นะครับคันนี้เป็น
ครับ
Wildtrak นะครับ ป้ายแดงอยู่ประมาณล้านต้นๆ
2.0
Celerio นะครับ ตัวนี้ตัว GLX
จ้ะ
GLX หน้านี้นะครับ นี่มี 2 คัน อันนี้ตัว GL ออโต้ทั้งคู่ เปิดอยู่แสนกว่าบาทนะครับ แสนกว่าบาท ตัวนี้มีเยอะมากนะครับ ทั้งออโต้ตัว J ตัว E ตัว
ครับ
G มีหมดนะครับ ตัวนี้130,000 MU-X
นี่เจ๊ก็7ที่นั่ง7ที่นั่งเลย
อันนี้ สีขาวมุก
จ้ะ
อันนี้เป็นปี
17ป่ะ
17 18 เลยตัวนี้อันนี้เปิดอยู่
ครับ
4 แสนปลายนะครับ
ครับ
4 ปลายตัวนี้ 7ที่นั่งครับ
ตัวนี้ ได้เลย
หน้าร้านขายอยู่ 6 ปลายนะครับ 6 ปลายนะครับ
เนี่ยได้ล้อ 18 ด้วย
บอกแล้วเขาเปิดราคานี้นะครับ เป็นราคาที่ขายจริง คันนี้เป็นตัว VL นะครับ ยังไม่ 4อันนี้4 คูณ2
โอ้ยนี่เท่าไหร่ 50กว่าเองมั้ง
นี่ขาวมุก 500,000 กว่าครับ
ใช่ได้รถปีใหม่นะครับลูกค้าได้รถปีใหม่นะอันนี้น่าจะเป็นขับ2นะ
7 ที่นั่งเหมือนกันนะครับ 7 ที่นั่งเหมือนกันนะฮะ ขับ 2 ขับ 2 Highlander 2.5 นะครับ
จ้ะ จ้ะ
อันนี้ภาษี
ครับ
66 นะครับ 90,000 เปิด 90,000 ราคานี้เอาได้แล้วโอ้มืดละนะครับได้เวลาเลิกงานแล้ว
ครับ จ้ะ
น้องๆ บอกเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีอะไร
ง่ายๆใครๆก็ประมูลได้
หนึ่งในนั้นก็คือคุณใช่ไหม
พี่ด้วย
<laughs> โอเค สวัสดีครับ พรุ่งนี้เจอกัน
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ